ยาผู้มีรายได้น้อยเนี่ยครับ
ครับ คือโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ของรัฐบาลนะครับผมซึ่งประสานมาโดยท่านสสเขตหนึ่งสสทัศนีนะครับผ่านมาทางท่านทิศนะครับโดยหลักการเป็นอย่างนี้ครับคือเขามองว่าข้อแรกเนี่ยจะต้องมีเงินมาทำให้ผู้ที่ มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถยังชีพไปก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีโครงการเรื่องของฝึกอาชีพเราตอนนี้บอกว่าทำสอดคล้องกันนะครับมีการฝึกอาชีพให้อาจจะได้มีความรู้มีความสามารถมากขึ้นจากนั้นเนี่ยก็จะหาแหล่งทุนซึ่งตรงนี้จะใช้เครือข่ายของว่าโครงการของพัฒนาสตรีครับผม พอเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าแม่บ้านเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ส่งผลไปถึงครอบครัวด้วย โดยหลักแล้วนะครับผมคือในง่ายมีทั้งเงินประทังที่ช่วงนี้เนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตไปได้จากนั้นเนี่ยก็มีการฝึกอาชีพแล้วก็มีการจัดหาแหล่งทุนให้ครับ
นี้จะมีอีกล็อตไหมฮะหรือว่าล็อตนี้ล็อตเดียว
ก็ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมขอประสานกันก่อนนะครับคิดว่าจะพยายามท่านสสบอกว่าจะพยายามเอามาช่วยเหลือคนที่น้อยให้มากที่สุดครับผม
อาจต้องสำรวจความต้องการเพิ่มอะไรใช่ไหมครับ
หมายถึงตรงไหนครับผม
สำรวจผู้มีรายได้น้อย
ใช่ครับผมก็
หรือว่าเขาให้เขามายื่นความจำนงก่อน
ต้องมีทั้งสองอย่างครับมีความยื่นลงด้วยแล้วก็ต้องสำรวจด้วยว่าเขา มีรายน้อยขนาดไหนครับผมแล้วก็จัดการเรื่องอาชีพให้ด้วยครับ
ไปประสานไปทางกระทรวงอีกที
ใช่ครับผมครับ
เรื่องของมาตรการน้ำท่วมล่าสุดเห็นบอกว่าเราได้รับงบประมาณมาอีกก้อนหนึ่งเพื่อดูแลระยะสั้นหรือว่าเฉพาะหน้าเนี่ยทางเทศบาลดำเนินการอะไรบ้างครับ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวผมเล่าพื้นฐานให้ฟังก่อนไอ้น้ำเนี่ยปีที่แล้วที่มันมาเยอะๆเนี่ยนะครับถามว่ามาขนาดไหนบอกว่าในน้ำปิงเนี่ยมันจะมาประมาณ800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขั้นแรกเนี่ยก็พยายามไป ขุดลอกน้ำปิงว่าให้น้ำมันไปไวๆนะครับถามว่าทำเสร็จแล้วตอนนี้ขุดลอกเรียบร้อยหมดละแล้วผลเป็นยังไงบ้างบอกว่ามันทำได้ว่ารับน้ำได้ประมาณ500ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะว่าการที่จะให้น้ำมันรับได้แม่น้ำเนี่ยรับได้800เนี่ยมันต้องกว้าง90เมตรแล้วลึก5เมตรซึ่งความลึกเราพอทำได้แต่ความกว้างนี้มันด้วยปัญหาต่างๆเช่นว่ามีการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางไว้ทำให้เราไม่สามารถไปรื้อออกได้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยรับได้ประมาณแค่500นะครับจากนั้นเนี่ยถ้าน้ำมาเท่าเดิมกับปีที่แล้วเนี่ยไอ้300ที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องมาท่วมหรือว่ามาทำให้เกิดปัญหาในบ้านเรือนแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่เราทำนะครับก็คือว่า เราก็จะไปกั้นในส่วนที่เขาทำต่ำบางส่วนเนี่ยก็ใช้เป็นผนังดินนะครับบางส่วนก็เป็นแนวกระสอบทรายนะครับบางส่วนก็เป็นผนังคอนกรีตร่วมกับกระสอบทรายและจุดที่เพิ่งได้รับงบประมาณมาประมาณเมื่อสัก2อาทิตย์ก่อนเนี่ยครับเราจะทำ ผนังถาวรหน่อยนะครับซึ่งบริเวณไหนบริเวณของสะพานนวรัตน์ไปจนถึงสะพานเหล็กฝั่งตะวันออกหรือฝั่งกบิลักษ์นะครับตรงนี้จะต้องประชาสัมพันธ์นะครับว่าสิ่งที่ออกแบบไว้เนี่ยไม่ได้ว่าสูงที่4เมตร3เมตรแล้วก็บังหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจะสูงประมาณเมตรเดียวนะครับซึ่ง ในหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ทำเป็นที่พักผ่อนไปแต่พอหน้าน้ำเนี่ยก็จะรื้อตรงนั้นออกแล้วก็จะวางแนวกระสอบเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าใครสังเกตคงจะเห็นว่าช่วงสะพานนวรัตน์ถึงโพเหล็กเนี่ยพื้นค่อนข้างจะเรียบอยู่แล้วทำไม่ยากแล้วก็ทำได้ไวแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพอทำตรงนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้บ้านเรือนประมาณ400หลังคาเรือนที่จะปลอดภัยจากน้ำท่วมแน่นอนนะครับ
ตอนนี้เราเตรียมคอนกรีตไว้เยอะไหมคะ
ว่าไงนะครับผม
เราเตรียมคอนกรีตไว้เยอะไหมคะที่มันเป็นแท่งซีเมนต์นะคะ
อันนี้หมายถึงจุดที่ อ๋อเตรียมไว้พอใช้อะครับผมจำนวนที่ผมจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะมีอยู่ที่หลักร้อยนะครับผมคือบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตที่เป็นกุ้งน้ำนะครับคอนกรีตเสริมกับแนวกระสอบทรายแต่ว่าตรงส่วนของสะพานนวรัตน์ถึงโพเหล็กที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยจะเป็นแบบถาวรเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ว่าสูงจน บางท่านทัศนวิสัยที่ว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบบอกว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองวัฒนธรรมเป็นเมืองท่องเที่ยวเราไม่มีอย่างนั้นสูงแค่ประมาณเมตรเดียวนะครับแล้วก็ช่วงนี้
จะเสร็จเมื่อไหร่
คือเราเพิ่งได้งบมาเมื่อ2อาทิตย์แล้วตั้งเป้าว่าต้องให้เสร็จภายในกันยาครับผม ตั้งเป้าไว้อย่างนั้นนะครับ
งบประมาณที่รัฐบาลให้เท่าไหร่ครับเบื้องต้นที่ทำเฉพาะ
อันนี้ครับประมาณ2ล้านครับผมหมายถึงว่าตรงแนวป้องกันนี้นะครับเพราะว่าด้วยพื้นที่เนี่ยเขาทำได้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าพื้นค่อนข้างเรียบอยู่แล้ว
สามบริษัท อืม
นะครับ
อย่างจุดชั่วคราวอื่นเช่นเรื่องการวางกระสอบทรายเราเสริมยังไงครับ
เราใช้กระสอบประมาณแสนใบครับตอนนี้นะครับประมาณแสนใบร่วมกับผนังคอนกรีตแล้วก็ช่วงที่แถวๆต่ำๆอย่างแถวป่าพร้าวนอกนะครับตรงนั้นส่วนมากจะเป็นผนังดินเพราะว่าผนังดินเนี่ยข้อดีก็คือว่า มันจะปิดน้ำได้ค่อนข้างมิดชิดคือรอยรั่วจะมีน้อยแต่ข้อเสียคือถ้าน้ำแช่นานๆเนี่ยผนังดินก็จะเปื่อยไป แต่เราจะห่วงตรงแถวนั้นเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะมีสิ่งปลูกสร้างแถว ท่าวังตาลที่ยังไม่แล้วเสร็จใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือว่า ถ้ายังไม่แล้วเสร็จเนี่ยพอน้ำมาเยอะเนี่ยพอน้ำระบายไม่ทันเขาจะยกตัวแล้วก็ย้อนกลับมาเพราะแถวนั้นจะเดือดร้อนเยอะเป็นพิเศษครับ
อืม ก็หมายความว่าตอนนี้ถ้าโดยแผนเหล่านี้แล้วเราสามารถรองรับปริมาณที่ไหลได้ถึง800
คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าบอกว่าถ้าน้ำมาเท่ากับปีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต้องบอกว่าข้อแรกเนี่ยคือพื้นที่ที่จะรับผลกระทบจะน้อยกว่าเดิมนะครับและ2คือเวลาที่ท่วมเนี่ยก็จะสั้นกว่าเดิมเพราะว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราเตรียมเครื่องสูบไว้ช่วยด้วยครับ ผู้ช่วยว่าถ้าสมมติว่าพอน้ำเริ่มลงเนี่ยจะรีบไปไวๆแล้วบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นแนวป้องกัน2ชั้นพอมาท่วมชั้นแรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็สูบออกเลยบางจุดที่เราทำได้อย่างที่เห็นนะครับว่ารอบปีที่แล้วเนี่ย บางส่วนที่เรารับไม่ไหวจริงๆอย่างในบาซ่าจะท่วมแต่กาดหลวงจะรอดแต่กลับกันพอในบาซ่าท่วมเนี่ยถามว่าข้าวของเสียหายเยอะไหมก็บอกว่าเสียหายน้อยมากเพราะอะไรเพราะเราใช้หลักการอย่างนี้ครับคือเราไปกั้นตรงใต้ดินเข้าไว้พอน้ำเข้ามาก็สูบออกเลยคือมันจะไม่ข้าวของไม่เสียหายเหมือนตอนปี48คือท่วมแต่ถนน ใช่ไหมครับแต่ว่าความเสียหายของประชาชนจริงๆเนี่ยจะต่ำกว่าปี48เยอะมากปีนี้ก็เช่นกันครับเราก็เตรียมไว้ว่าถ้าสมมติน้ำมาเยอะอย่างนั้นจริงๆเนี่ยความเสียหายก็ต้องลดลงอีก
อย่างด้านดันข้างใต้ท่อแล้วฮะที่เป็นปัญหาว่ามัน
ครับ
ดันจากใต้ท่อมาทะลุในพื้นที่ตอนใน
คือตอนนี้เนี่ยเรารู้จุดที่เราเช็คไว้แล้วนะครับตรวจสอบนะว่ามีฝาท่อตรงไหนก็ต้องปิดไว้ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าท่านทำท่อของท่านเองเนี่ยต้องรีบมาแจ้งกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติไม่มาแจ้งบางครั้งเราไม่รู้ว่ามีท่อจุดนี้ด้วยครับผมแต่จุดที่สำรวจไปเนี่ยก็เตรียมการไว้หมดแล้วถ้าสมมติว่าน้ำมาจริงๆก็ต้องปิดไว้นะครับเราก็ใช้เครื่องสูบช่วยเพราะว่าถ้าปิดปั๊มเกิดฝนลงอีกเนี่ยคราวนี้ก็ยุ่งกันใหญ่เพราะว่าไม่มีทางให้น้ำออกก็ต้องสูบ
เอารบกวนท่านนายกอีกเรื่องหนึ่งครับ ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่ว่าก่อนปีใหม่เมืองเนี่ยเราจะมีการดูแลรีวิวของ ถนนเกือบ30 เส้นในตัวเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยให้แล้วเสร็จเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยตรงของคำชี้แจงตรงนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับว่าเราเตรียมเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมตั้งเป้าไว้ต้องเสร็จประมาณ ธันวานี้ด้วยซ้ำเพราะว่าต้องรับกีฬาแห่งชาตินะครับแต่บางเส้นที่มันทำยากจริงๆเนี่ยกลัวว่าจะไม่ เสร็จตามกำหนดก็เลยต้องพูดเผื่อไว้แต่เป้าหมายของเราจริงๆคือเสร็จประมาณธันวาด้วยซ้ำนะครับเส้นที่เป็นหน้าตาของเมืองครับที่ยกตัวอย่างที่ผมเรียนคือเส้นที่กังวลมากสุดตอนนี้คือเส้นราชดำเนินเพราะว่า
ที่เป็นตัวหนอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าเส้นใหม่เนี่ยจะเป็นแอสฟัลติกแล้วมีทางระบายน้ำด้วยเพราะตัวหนอนเนี่ยครับปัญหาก็คือว่า ข้อแรกเนี่ยใช้งบประมาณสูงมากสูงกันเกือบเท่าตัวแล้วข้อที่2เนี่ยข้อจำกัดเขามีเยอะเช่นว่าขนาดรถที่จะเข้าไปต้องไม่ใหญ่จนเกินไปรถดูดฝุ่นก็เข้าไม่ได้เพราะว่าตัวหนอนต้องใช้ทรายอัดถ้ารถดูดฝุ่นเข้าไปทรายถูกดูดออกมาปุ๊บก็พังอีกเราก็เลยคุยกับประชาชนแล้วซึ่งส่วนใหญ่บอกว่างั้นกลับไปแอสฟัลติกก็ได้คงเป็นแอสฟัลติกอะครับแต่จะให้เสร็จ เป้าหมายจริงๆก็คือรับกีฬาแห่งชาติ
ใช้งบประมาณภาพรวมเท่าไหร่แล้วครับ
เกี่ยวกับเรื่องถนนเนี่ยแหละครับผม
ครับ
รวมหมดแล้วเนี่ยที่เราได้มานะครับผม ประมาณ60 ล้านนะครับผมทุกเส้นรวมกันรวมทั้งทางจันทร์สมด้วยอย่างทางจันทร์สมก็เพิ่งได้งบมาที่ต้องเร่งทำคือต้องบอกว่าทำในจุดเดิมครับแต่ว่าต้องออกแบบให้เขาเนี่ยรับสภาพปัจจุบันได้เพราะจันทร์สมเนี่ยต้องเรียนว่าข้อเท็จจริงคือสร้างมา40
อันนี้ทำใหม่หรือว่าซ่อมนะอาจารย์สม
ปีแล้วนะครับผมถ้าสร้างรูปแบบเดิมเนี่ยถ้าน้ำมาเท่าเดิมก็รับประกันไม่ได้ว่าจะพังอีกไหมเราก็จะปรับปรุงให้เขาเป็นรูปแบบใหม่แต่ในจุดเดิมซึ่งจะรับสภาพน้ำปัจจุบันได้
ต้องรื้อถอนอันเก่าให้หรือว่าไม่ต้องรื้อถอน
ต้องครับผมเพราะว่าต้องวางตัวของเสาเข็มใหม่ครับ
ต้อง ดูสรุปว่าสร้างใหม่
ตอหม้ออะไร
ครับ
โอเค
คือปรับปรุงในจุดเดิมนะครับผม
ปรับอืม
ถนน30เส้นนี่ใช้เป็นแอสฟัลติกหมดเลย
บางส่วนก็เป็นคอนกรีตนะครับผมนะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย
สายหลักมีลาดดำเนินมีอะไรบ้างฮะ
สายหลักมีราชดำเนินแล้วก็มีจุดไหนนะครับท่านรอง
ที่เป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นแอสฟัลติกครับ
เอาจุดหลักๆเลยครับ
ที่สำคัญ
ถ้าเป็นจุดก็มีไอ สายเชียงใหม่ลำพูนครับสายไอเจริญราษฎร์ครับสาย
ครับ
ประชาสัมพันธ์ตรง
ครับ
ตั้งแต่ มงฟอร์ตปฐมมาจนถึงสะพานแกงนะครับ
ครับ เส้นตัดวงเลยนะครับเนาะ
ที่สายหลักๆตัดสวงครับ
ครับผม
จะเริ่มเมื่อไหร่อะ
คือผมคิดว่าเราจะได้ผู้รับจ้างกันประมาณต้นเดือนสิงหาเนี่ยครับเพราะว่ากระบวนการของทาง ส่วนราชการเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะทำวันนี้ได้พรุ่งนี้มันไม่ได้มันต้องมีช่วงขั้นตอนของเขาเราตั้งเป้าว่า
จะซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆ
จะได้ประมาณต้นเดือนสิงหาเราก็จะรีบทำกัน
เราจะให้ประปามาขุดก่อนไหมคะหรือทำ
ปัญหาเลย